ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลกันหน่อยนะครับวันนี้ก็มีบรรดารัฐมนตรีเข้ามาทำงานกันตามปกตินะครับแต่สิ่งที่หลายคนบอกว่าเห็นแล้ววันนี้ที่ไม่ปกติคือสิ่งนี้คุณผู้ชมหันมาดูที่หน้าจอทีวีกันหน่อยครับผู้ชม เห็นไหมครับ
ไหน เอ้า
ไม่ต้องมองไปไกลมองใกล้ๆครับ
ไม่ใช่จระเข้นะคะ นี่เป็นตัวเงินตัวทองนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ายังคงรอนายกรัฐมนตรี แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีที่จะเข้ามานะคะ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่แทนก็ตามค่ะ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือว่ามีตัวเงินตัวทอง2ตัวตัวใหญ่มากๆ นอนเล่นอยู่ที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าที่ทำเนียบรัฐบาลนี่แหละค่ะ
ครับ
แน่นอนนักข่าวฮือฮามาก หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเลย โอ้โห ถ่ายคลิปปุ๊บโพสต์ด้วยนะ โพสต์หน้าเฟซของตัวเองค่ะ ประมาณแซวอ่ะ
แหมแต่จริงๆแล้วมันก็บางคนบอกเป็นเรื่องปกตินี่นาที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยจริงๆเนี่ยมีหลายๆตึกก็เจอตัวเงินตัวทองเดินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเนี่ยนะครับแต่ก็เป็นสีสันละกันนะในช่วงการเมืองเข้มข้นช่วงนี้
ค่ะว่าตอนนี้ก็ต้องรอสรรหานายกรัฐมนตรีคนที่ 32 อยู่นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าเส้นทางของคุณอนุทินเนี่ยจะราบรื่นหรือเปล่านะเพราะตอนนี้ก็มีคู่แข่งแล้วล่ะค่ะ
ครับ นะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยจริงๆนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ